นี่คือวินาทีที่ผมเข้าห้องไฮด้าแบบงงๆมันต้องทำอะไรวะเนี่ยและปรากฏว่าไฮด้าก็โผล่ขึ้นมาครับตอนหน้าตาตาของผม มันร้องเหมียวใส่หน้าของผมอย่างน่ารัก โอเคครับน่ารักจะไม่มี และสักพัก มันก็พ่นขี้ปากใส่ผมแบบหน้าตาเฉยเลยเฮ้ยใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง เฮ้ยอุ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 ้มโอ้ยและบางครั้ง ผมก็ว่าว ใช่ผมเล่นว่าวและตัวแตกเออ ห้ามลงน้ำด้วยหรอวะเนี่ยเชื่อเพิ่งรู้ วันนี้ผมจะทำการไปเปิดห้องไฮด้าแบบสตริงแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องเตรียมนั้นก็คือโชคอันมหาศาลคุณต้องไปตกตัวรับแต่ละจุดเพื่อทำการอ่าไปเปิดห้องนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเราจะทุ่มพลังที่ออโรราโทเทมแบบไม่อั้น เพราะเรารวยจัดอะครับน้องๆตอนนี้เราเหลือหกสิบล้านอะ หกสิบล้านแล้วครับตอนนั้นและก็ตามไปด้วย โชคอันมหาศาลอีกที่เมอริน แบบไม่อั้นอะ ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> บอกเขาเดี๋ยวว่าตัวละครรับแต่ละจุดนะนะเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวละครนี่หว่าปลารับปะทอใช่เราต้องไปทำการตกปลารับแต่ละจุดเพื่อการเอาปลารับนั้นไปใส่ประตูบูชายัน เพื่อการเปิดห้องไฮได้ขึ้นมาแบบ แรบ ใช่นะครับมันต้องใช้สามปลาแต่ละจุด จุดที่หนึ่งก็คือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองและชั้นที่สามและชั้นที่สี่ก็มีก็ได้นะครับแต่มันมีทุกชั้นแหละ <laughs> เราจะตกไหม ชั้นที่สี่เนี่ยจริงๆเราลงชั้นสี่แล้วเราก็เข้าในห้องในไฮด้าเลยก็ได้นะครับแต่ว่า แล้วเราจะตกก็ได้ เฮ้ยปลามันเท่นะนอนนะ <laughs> ตอนนี้บูโชคแป๊บ เมื่อคุณทำการบูโชคเสร็จแล้วคุณก็ดำเรือดำน้ำสู่ชั้นที่หนึ่งได้เลยนะครับชั้นที่หนึ่งนั้นก็เป็นชั้น ราวาแห่งความร้อน เมื่อคุณเจอ นะพื้นที่แตกๆที่มันมีแสงสีแดงๆส้มๆแบบนี้คุณก็ทำการเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับเพราะนี่แหละคือชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ใครเปิดเรือดำน้ำเนี่ยน้ำเข้าหมดแล้วฟัก เมื่อคุณเดินทางถึงแล้วก็ปีนออกแบบดุนจีและก็ไปตกปลารับที่อยู่ด้านในได้เลยนะครับเป็นการเดินที่ยาวไกลมากๆในแต่ละจุด เอาจริงนะขี้เกียจเดินเราล่อนเอาง่ายกว่านะครับและก็เตรียมเครื่องร่อนไว้ให้พร้อมเพราะคุณนั้นจะต้องเดินทางแบบไกลไก่ คุณก็ทำการเดินเข้าไปเรื่อยๆแบบเข้าไปเรื่อยๆในจุดที่โคตรจะลึก เข้าไปถึง ด้านในจิตใจ ของผม เฮียโคตรเก๋เลย <laughs> และคุณก็ร่อนผ่านสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆคุณระวังลาวาที่อยู่ตรงขาคุณให้ดีถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะตายจริงๆแล้วคุณก็ save แถวนี้ได้อะนะ แต่ถ้าคุณตายแล้วแล้วก็คุณอาจจะไปเกิดใหม่อันแสนไกลโพ้นแต่จริงๆแล้ว save ไว้ทุกจุดก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันครับ และแต่ละจุดนั้นผมแนะนำให้ใช้เครื่องร่อนไปแบบง่ายๆแบบนี้ เอาเอาจริงๆนะขี้เกียจโดดนี่โดดพลาดบ่อยเหลือเกิน และก็เดินเข้าไปในลึกสุดของถ้ำลาวานั่นเองนะครับ จะอยู่ด้านในตรงนู้นและก็มีเบ็ดขายด้วยจริงๆเราก็ไม่ต้องแนะนำทางก็ได้นะ <laughs> เพราะเราทำมาแล้วใน อี พี ที่แล้วนั่นเองนะครับแต่ อี พี นี้เราแค่มาตกหาตัวรับแบบจริงๆจังๆอ่า ฟินเหลือเกินสิ่งที่ต้องเตรียมนะก็ทำการเปิดออโรราโทเทมไปด้วยโดยการรีเวลาไปแล้วแบบเป๊ะๆและนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมปริง และคุณก็ทำการตกไปเรื่อยแบบบ้าคลั่งจริงๆแล้วนะฮะระยะเวลาที่ทำการตกเจอตัวรับนั้น มันนานจริงๆอะเออเออ เออ และแล้วสิ่งที่ผมต้องการนั้นก็เกิดขึ้น ตัวรับออกครับภายในหนึ่งชั่วโมง <laughs> จริงๆแล้วผมตกมาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าผมจะตัดให้มันสั้นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้และนี่คือหน้าตาตัวรับที่ผมกำลังเย่อมันขึ้นมา ติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือว่าชั้นแรกค่อนข้างจะนิ่มๆแต่ชั้นต่อไปนั้นก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแต่ชั้นที่สองนั้นผมสามารถที่จะ professional ดึงมันขึ้นมา ด้วยเบส เมกาโลดอนได้ครับแต่ชั้นอื่นนั้นดึงไม่ได้เลยครับทุกคน ต้องดึงด้วยโชคชะตาของคุณเท่านั้นนะถ้าคุณดวงไม่ดีแล้วแล้วก็คุณอยากจะตกเป็นวันก็ได้นะครับ นี่เยอะกันนานเลยกันตัวเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่าเรียบร้อยและนี่ก็คือ cutscene ชั้นแรกครับเชี่ย เฮ้ยเจี๊ย เฮ้ย พุ่งไหม ตึง ตึงโอ้โหแม่งลอยทะลุนะฮะ หลังคาบ้านไปเลย <laughs> ได้มาแล้ว โอ้ my god เทจะเจอนะครับน้องชาย นะฮะ อืม อือโคตรใหญ่โคตรยาว โคตรบิ๊ก ไปชั้นดีกว่าครับชั้นน้ำแข็ง ในชั้นที่สองกันดีกว่าครับทุกคน รุยสนับสนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพเออแมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษเราก็ดำเรือดำน้ำต่อจากชั้นนี้ไปสู่ชั้นที่สองกันดีกว่าครับ ก็ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็เตรียมช่องให้พร้อมเพราะตัวนี้ค่อนข้างที่จะ buff ได้ด้วยนะครับผมด้วย base เมกาโลดอน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับทุกคน วิลลิกัน เมื่อคุณขึ้นมาแล้วกับชั้นที่สองใช่แล้วครับสิ่งที่ต้องเตรียมนั้นก็คือในการเดินเข้าไปในลึกสุดของถ้ำนี้นั่นเอง เอาจริงๆผมขี้เกียจเดิน <laughs> ผมก็ทำการหาทางลัดให้สุดตริ่งปีนขึ้นที่สูงและลั่นลมไปแบบสุดเท่ได้เลยนะฮะ แม่ เต้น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 เฮ้ยโคตรลึกเลยบักฟัก เมื่อคุณเข้ามาลึกสุดคุณจะเจอกับน้ำสีขาวที่ไม่ใช่นมข้นหวานนะครับนั่นนะ <laughs> อย่าลงมาแช่นานนะครับเพราะว่าออกซิเจนนั้นจะหมดไวมากๆในตรงนี้และคุณก็จะตาย หนึ่ง สอง สาม และเมื่อทำการงัดหนึ่งสองสามแล้วเมื่อทำการเปิด aura totem แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำการตกเอา cutscene นะครับ แต่จริงๆเราสามารถที่จะงัดมาด้วยเบ็ดเมกาโลดอนได้ในชั้นนี้เดี๋ยวดูไว้นะครับนั่นเนาะ และ นี่ก็คือ ครั้งที่สี่ครับถ้าครั้งที่สี่นั้นผมตกได้ mythic มันจะอัปเกรดเป็นตัวรับให้ในทันที แบบนี้ เอ๊ดูไว้น้องดูไว้ ดูไว้นะครับนั่นนอน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันจะอัปเกรดตัวรับให้ละดูดูสักคนนะ แบบสุดเตร่งมากๆตึง เอ้ยและเมกาโลดอนนั้นก็จะงาบตัวรับมาแบบนี้เลย จำใช่แล้วครับจริงๆวิธีนี้ง่ายสุดแต่ผมน่ะ จะเอา cutscene ยังไงล่ะครับ <laughs> ผมก็เลยใช้เวลาตกไปอีกหนึ่งชั่วโมงโดยการดึงเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ออกมาและมาดู cutscene กันดีกว่าครับ ว่าจะเท่ขนาดไหนอุ้ย อุ้ยเออเออ หรือว่าใครอุ้ยไอ้เทอยู่เทอยู่คล้ายๆกับคล้ายๆกับ ภูเขาไฟเออ เอามันดิ่งลงไปครับอย่าบอกนะพุ่งขึ้นด้านบน พุ่งขึ้นด้านบนหรือเปล่า ตึง เหมือนกันเลย <laughs> มาจากที่สร้างมาดีกว่าทุกคน เฮ้อ ตกไปทำไมเป็นชั่วโมง cutscene แม่งเหมือนกันเลยบักหำ ไปเลย และผมก็มารุยในชั้นที่สามต่อนั่นเองครับเมื่อทำการเจอตัวรับชั้นนี้ก็เรียกว่า ผมชนะแล้วกับทุกรายการที่มันให้ผมทำมาใช่แล้วครับต้องใช้สามตัวรับเลยนะฮะเปิดไปเรื่อยๆกัน จับ เฮ้ย ยังไม่ออกครับทุกคนตกใจทำเผาอะไร คุณก็ทำการตกไปเรื่อยๆเพราะชั้นนี้มันติดลบเยอะมากคุณก็ปล่อยขาดไปเรื่อยๆแบบนี้และคุณก็ตกใหม่ ใช่อุ้ย อุ้ยมาแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนโอ้โห ดึงนานจัดเลยเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอพี่ เราไม่ มันเยอะกับมันนี่นานมากๆน่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะครับทุกคนโอ้โห เอาเรื่องเจียด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาทุกคน เนอผมก็ทำการเยอะปลาตัวนี้ไปเรื่อยๆใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันว่า มาดูกันว่า อื้อดูมันไหลมันไหล เหี้ยหลอดแทบไม่ขึ้นเลย <laughs> เราอยู่จอนี้น่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะตัดไปในช่วงที่ผมดึงมันขึ้นแล้วกันนะครับแต่มันดึงง่ายอยู่แหละแต่มันแค่นานเฉยๆ ดู cutscene กันดีกว่า โอ้กว่าหลอดจะขึ้นนะครับทุกคนผมตีเวลาไปเลยครึ่งชั่วโมงเฮ้ย cutscene เป็นไงครับโอ้ยที่จัด ที่จะจัดมันว่ายแบบมันว่ายว่ายวนมันว่ายวนและดิ่งขึ้นฟ้าไปตอนไหน ว่าใช่ เอ้ย ดิ่งดูดาบเป็นไฟว่ะและและไงโอ้ขึ้นไฟอีกแล้ว อะไรอ่ะมันว่ายที่อยู่นะตัวนี้ <laughs> เราก็ได้มาแล้วครับปลารับทั้งสามตัวไป เราไปสู่ห้องขาเค้นกันดีกว่าครับ และ ก็ดำดิ่งสู่ห้องขาเค้นต่อไปโอ้ยติดโอ้ย โอ้ยบอกความเดียวว่าชั้นนี้รึกจะจัดเลยครับท่านผู้ชม อ่าเตรียมเครื่องรอดมาให้พร้อมเหมือนเดิมเราจะวิ่งสู่ด้านในอันแสนไกลโพ้นโอ้โหยภาพนี้สวยจัดเลยครับแต่ว่ามันจะมีทางที่ยากมากๆเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีจุด save เออ คุณก็ทำการวิ่งขึ้นไปด้านในแบบนี้ และก็ล่อนลงไปเรื่อยๆเพราะคุณนั้น ไม่อยากจะคิดว่าเดินตีนเปล่าเข้าไปนั้นมันไกลมากๆนะครับ แนะนำให้ล่อนลมไปดีกว่า มันจะใกล้ดี <laughs> และคุณถึงในจุดนี้คุณต้องพีคว่ามันต้องโดดอันไกลมากๆและผมมีทางลัดที่คุณจะต้องตามได้อย่างแน่นอน ไปครับ คุณไม่อยากจะโดดตรงนั้นแน่นอนอ่ะคือ มันเหยียบแล้วหินมันจะหายไปใช่ปะคุณต้องโดดไปเรื่อยๆแต่เมื่อคุณตายแล้วคุณจะไปเกิดชั้นที่คุณเซฟไว้นั่นเองนะครับผมจะทำการลัดข้างไปแบบนี้เลย นะฮะให้คุณทำการปีนขึ้นไปตรงหินตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า <laughs> จะไปยังไงครับเฮ้ยจะอาจจะไปจึ๊ดนะฮะให้คุณปีนขึ้นไปครับจะปั๊บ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 ไปแบบนี้นะครับล่อนแล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ และคุณ จะล่อนลมไปทางนี้นะครับ เพราะคุณไม่อยากจะโดดตรงกลางนั้นแน่นอนเชื่อผมล่อนแบบนี้เลยนะฮะ หนึ่งสอง สาม ล่นนี่ และก็ไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับเพราะข้างล่างนั้นคุณต้องกระโดดขึ้นไปแบบนั้นฮะ คุณไม่อยากโดดแน่นอนเชื่อผม <laughs> ถึงแล้วอุ้ยและนี่ก็คือห้องปูชายันนะฮะที่จะเปิดเข้าประตู เข้าไปด้านใน ไม่ใช่ขาเข็นนี่หว่ามันคือไฮด้าใช่ไหมพูดขาเข็นตลอดเลยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเอี้ยปิดตัวด้วย เมื่อคุณเข้าถึงห้องด้านในแล้วคุณก็ก็จกปลาสามตัวขึ้นมาให้พร้อมพร้อมโชว์ขนาดปลายักษ์แล้วก็ใส่ลงไป เออโลกนี้ก็จะสั่นไหวเล็กน้อยเอ้ยปิดปลาฝักนี้ แล้วก็ใส่ลงไปสามตัวนะครับและนี่คือสามปลารับ ที่เราใส่ลงไปพร้อมแล้วประตูก็จะเปิดแบบนี้เลย เจ๊ โคตรเท่และข้างในนั้นก็จะมีปลารับอีกตัวหนึ่งอยู่แต่ว่า ผมขี้เกียจตกนะครับ ไปตกในบ่อเลยทีเดียวดีกว่านะฮะสุดตรึง โอ้ยตามจมูกฟักและนี่ก็คือด้านในนะครับและเลี้ยวเข้าไปด้านในอีกทีนะครับคุณจะเจอกับแท่นหมากรุกแบบนี้เลย คุณก็ต้องเดินดันเข้าไปในตามแท่นนะฮะให้มันขึ้นสีเขียวแบบนี้ ใช่แล้วครับผมก็ดันไปทุกอันเลยนะฮะ <laughs> ใช่แล้วครับคุณต้องดันทุกอันภายในระยะเวลาห้าสิบวินาทีที่มันนับถอยหลังอยู่คุณก็ดันให้หมดให้มันเป็นสีเขียว เมื่อคุณดันเลยคุณสามารถดันสวนเข้ามาอีกได้นะครับอู้แบบนี้นะครับคุณก็ดันกลับหน้ามา เขียวเร็วและตรงนี้อีกที่หนึ่งดันเข้าไปปั๊บปั๊บ ปั๊บปุ๊บ ปุ๊บเออเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเหลือเจ็ดวิปะเท่าดันเข้าไปครับและอันสุดท้ายฮะถ้าคุณดันเขียวปุ๊บประตูก็จะเปิดในทันทีแต่คุณดันให้ไวที่สุดเรียบร้อย ประตูลับก็เปิดอีกรอบหนึ่งไงมันจะลับในลับไปไหนวะเนี่ยประตูนะฮะ มันซับซ้อนเหลือเกิน จำและคุณก็จะว้าไปในห้องลึกลับอีกที่หนึ่งเพื่อคุณทำการ บวกบอสในอีกห้าสิบห้าวินาที อ่ะเฮียรออีกแล้ว และประตูก็เปิดแบบนี้ มาแล้วครับและคุณก็จะเห็นหน้าตาของไฮดราที่กำลัง จะร้องเหมียวใส่หน้าคุณ เออเอาจริงนะเปิดประตูไว้ยังไม่ได้ตกเลยนะต้องไป ยิงให้มันร่วงอีก <laughs> ไม่ทำการคุณเปิดประตูไฮด้าแงนๆแล้วคุณต้องใช้ชีวิตอย่างผาดโผนใช่ครับผมแนะนำให้ เอาช่องเก็บของของคุณออกให้หมด และคุณ ก็ต้องร่อนไปแต่ละจุดที่มันมีไอเทมสีขาวๆที่มันบอกอยู่ด้านบนในจุดที่สามอันนั้น คุณ ก็ต้องไปเอาละ อุ้ยและไฮด้านั้นจะพ่นขี้ปากใส่คุณแบบไม่หยุดยั้งโอ้ โอ้ยมันเสียวหลังนะเว้ยใจะเย็นน้อง คุณก็ต้องรอดไปแบบไม่คิดชีวิตแบบนี้ถ้าคุณตกแล้วคุณจะต้องเริ่มใหม่ กด E ใส่หน้าแม่ง อีปิ้งได้มาอีกแล้วครับและคุณก็ต้องร่อนไปตามจุดไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆและเรื่อยๆเออเฮ้ย เฮ้ย ครบแล้วแบบว่าเนี่ยและเมื่อคุณทำการเก็บครบแล้วคุณต้องไปจุดที่มันอยู่ด้านบนหัวไฮด้าแล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆเออเขาก็จะพ่นขี้ปากกวนคุณอยู่แบบนี้ ไปแบบรัวๆไอ้โก้ยาวทับเป้วอะไรดิ กำลังตึงฟัก แล้วปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่คุณก็จะเจอกับธนูที่มันอยู่ตรงนี้คุณก็งัดชิ้นส่วนขึ้นมาสามชิ้นส่วนที่คุณเก็บมาได้ จะใส่ธนูไปเลยครับ ปึ๊บ ใส่ไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ใส่อีก ปึ๊บโอ้ยโดนพ่นขี้ปากใส่แล้วก็ยิงธนูใส่หน้าแบบนี้ เออ มันก็เชื่องให้คุณตกได้เลยนะครับ แบบนี้ จะตกให้ได้แล้วเว้ยทุกคน อุ้ย และก่อนจะตกได้นั้นคุณต้องพีค เมื่อคุณจับไปเรื่อยๆแล้วไฮด้ามันหายไป ไอ้เสียดในสิ่งที่กูทำมาเลย ทำมาเพื่ออะไร เฮ้ย นี่มันกัดไกลแล้วฟักเอ้ย ตามวิธีต่อไปแล้วกันนะครับไฮด้ายี่สิบสี่ชั่วโมงมาแน่งานนี้ ร้านจินเกช็อปอัปเกรดปลาลับให้สุ่มแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าไฮด้ายังไม่มีนะครับ เพราะผมยังตกไม่ได้ <laughs> รอก่อนแล้วกันนะครับผมเร็วๆนี้ ขอตกก่อนนะ <laughs>